เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 813 ติดท็อปวันของอันดับขั้น 7 ระดับโลก ตะวันออกตะวันออกแสนลึกลับนั่น นักฆ่าอึ้งไป ชิง เสียงดาบตัดผ่านอากาศดังขึ้นพุ่งทะลุหัวใจของเขา และซูเย่หมุนตัวเดินจากไป ผ่านไปได้ไม่นาน อันดับพลังขั้น 7 แบบบุคคลเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อันดับพลังแบบบุคคลระดับโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนหรือพื้นที่ไหนไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนก็มีคนคอยจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของอันดับอยู่ตลอด แม้ขั้น 7 จะเป็นเพียงขั้นเริ่มต้นของอันดับแบบบุคคลระดับโลกแต่ผู้ฝึกยุทธขั้น 7 ในทุกประเทศทั่วโลกล้วนแล้วแต่เป็นกำลังรบหลักในสมรภูมิอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้นทุกประเทศต่างจับตาดูความเปลี่ยนแปลงของอันดับอยู่ตลอด การเปลี่ยนแปลงอันดับกระทันหันนี้ก็เป็นที่จับตามองทุกอิทธิพลทั่วโลกได้ทันที เมื่อได้เห็นรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงอันดับ ทุกประเทศทุกอิทธิพลทั่วโลกก็อึ้งกันหมดในพริบตา สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คืออันดับบนสุด อันดับหนึ่งของขั้น 7 เปลี่ยนผู้ดำรงตำแหน่งแล้ว อันดับขั้น 7 แบบบุคคล อันดับหนึ่งคือซูเย่ นี่เป็นชื่อเดียวในอันดับที่เปลี่ยนแปลงแต่กลับเป็นชื่อที่ทำทั้งโลกตื่นตะลึง ซูเย่ขั้น 7 เสริมแกร่ง 5 ผู้ฝึกยุทธ ผลงานการรบสังหารนักฆ่าขั้น 8 หลอม 5 และนักฆ่าขั้น 8 หลอม 1 นักฆ่าลำดับที่ 38 ของโลก โยหยิง อันดับขั้น 7 ที่ 1 ของโลก บึ้ม เมื่อได้เห็นข่าวนี้ ทุกคนช็อกกับข้อความบันทึกบนอันดับ นี่มันเรื่องอะไรกัน บัดซบขั้น 7 เสริมแกร่ง 5 เหรอ พลังของเขาถึงขั้น 7 เสริมแกร่ง 5 ได้ยังไง ขั้น 7 มีถึงแค่เสริมแกร่ง 4 ไม่ใช่เหรอ มันก็เหมือนกันทั้งโลกนี่ การแบ่งขั้นเป็นไปตามนี้ทั้งโลกนะ หมอนี่น่าจะเป็นผู้ใช้พลังขั้น 7 เสริมแกร่ง 5 เพียงคนเดียวของโลกแล้วมั้งเขาบำเพ็ญไปถึงขั้นนั้นได้ยังไงวิวัฒนาการกะโหลกหรือใจกล้าจริงๆ แบบนั้นมีโอกาสรอด1 ใน 100 ล้านเลยนะ ไม่สิ ต่อให้อยู่ขั้น 7 เสริมแกร่งแกร่งแล้วสังหารมือปืนที่มีขั้นสูงกว่าเขาถึง1ขั้นเต็มได้ยังไง มือปืนเป็นผู้ใช้พลังที่พิเศษมากนอกจากพวกเขาจะมีพลังลอบฆ่าที่เทียบเท่านักฆ่าแล้วยังมีพลังรบประชิดตัวที่แข็งแกร่งมากอีกด้วย พลังที่มือปืนขั้น 8 หลอม 5 ปล่อยออกมาไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกยุทธขั้น 7 จะต่อกรด้วยได้เขาทำได้ยังไง พลังรบของผู้ฝึกยุทธประเทศจีนแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เชียวหรือ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ในตอนนั้นเองเว็บบอร์ดผู้ใช้พลังนานาชาติ กระทู้แฉจากผู้ใช้นิรนามพลันโผล่มา ผู้ฝึกยุทธประเทศจีนซูเย่ถูกมือปืนขั้น8เสริมแกร่ง5จากสหรัฐลอบโจมตีและเขาโต้กลับได้ พริบตาที่กระทู้แฉโผล่ออกมาก็เป็นที่สนใจของผู้ใช้พลังจากทุกประเทศทั่วโลก ทุกคนพากันจิ้มเข้าไปดู สิ่งที่น่าตะลึงคือ ในกระทู้นี้เริ่มตั้งแต่ซูเย่โดนลอบโจมตีเมื่อเข้าพักที่โรงแรมและอธิบายเรื่องราวไว้อย่างละเอียดราวกับประสบมาด้วยตัวเอง เนื่องจากเนื้อหาในกระทู้ชนี้เหมือนกับที่บันทึกบนอันดับพลังระดับโลกแบบบุคคลทุกคนจึงไม่มีข้อกังขา เมื่ออ่านสิ่งที่เกิดขึ้นจบ ทุกคนทึ่งกันหมด โอ้โหเขาถึงกับจัดการมือปืนขั้น8หลอม5ได้ซึ่งซึ่งหน้าเลยงั้นเหรอ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเขาหลบกระสุนลูกแรกที่มือปืนยิงได้แต่เขาเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธประเทศจีนขั้น7เสริมแกร่ง5เขาทำได้ยังไง ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือเขาฆ่ามือปืนขั้น8หลอม5ซึ่งหน้าได้ไม่พอยังหลบการลอบฆ่าของนักฆ่าขั้น8หลอม1ได้อีกด้วยไหวพริบหมอนี่เฉียบแหลมไม่ธรรมดาเลยนะว่าแต่เขาไวขนาดนี้ได้ยังไงก่อน ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างที่กระทู้ว่างั้นพลังรบของผู้ฝึกยุทธประเทศจีนคนนี้ก็น่ากลัวเกินไปแล้วเทียบเท่ากับยอดฝีมือขั้น8ได้เลย ที่หนึ่งของอันดับพลังแบบบุคคลเป็นของเจ้าแห่งตำนานอันเลนโจนมาโดยตลอดสมัยนั้นเขาเองก็เข่นฆ่ายอดฝีมือขั้น8หลอม4ด้วยพลังของขั้น7สูงสุด ถึงไต่ขึ้นไปอยู่บนอันดับหนึ่งได้เดิมคิดว่าเขาจะกลายเป็นป้ายจารึกบนอันดับขั้น7แบบบุคคลที่ไม่มีวันล้มคิดไม่ถึงว่าจะมีคนทำลายสถิติเขาได้ ชั่วขณะนั้นทั่วทั้งโลกต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงณที่แห่งหนึ่งในสหรัฐ ขั้น7เสริมแกร่ง5ซูเย่งั้นเหรอ เฮ้อ ชายรูปร่างล่ำสันกำยำอายุราว30กว่าปีผมสีทองทั้งหัวกำลังมองอันดับพลังแบบบุคคลระดับโลกผ่านหน้าจอมือถือก่อนจะแค่นเสียงเย็นชาออกมา สหรัฐอเมริกา ภายในห้องบัญชาการฐานทัพทหารลึกลับแห่งหนึ่ง ตายแล้ว นายบอกว่าวูดตายแล้วเหรอ ฮาเกอร์จ้องรองผู้บัญชาการด้านข้างคาดคั้นด้วยใบหน้าตื่นตะลึงระคนกราดเกรี้ยวเขาเป็นถึงมือปืนขั้น8หลอม5จะตายด้วยน้ำมือผู้ฝึกยุทธประเทศจีนที่อยู่แค่ขั้น7ได้ยังไง โจมตีระยะไกลตายไม่ได้อยู่แล้วโจมตีประชิดตัวยิ่งเป็นไปไม่ได้แล้วทำไมเขาถึงตายเสียงคำรามเกรี้ยวกราดดังก้องอยู่ในห้องบัญชาการ ศัตรูในสายตาเขามีเพียงประเทศจีนตั้งแต่แรกเด็กที่ชื่อซูเย่ไม่เคยอยู่ในสายตาเขามาก่อน แต่มาตอนนี้ เด็กคนนั้นกลับฆ่าหนึ่งในลูกน้องที่เก่งที่สุดของเขาได้เชียวหรือ มือปืนขั้น8หลอม5 ผู้ใช้พลังที่สังหารคนในขั้นเดียวกันได้อย่างง่ายดายหรือแม้กระทั่งห้ำหั่นกับผู้ฝึกยุทธประเทศจีนในขั้นเดียวกันก็ไม่เสียเปรียบมือปืนเช่นนั้นกลับโดนผู้ฝึกยุทธขั้น7คนหนึ่งฆ่าเอาอย่างนั้นหรือ ด้วยพลังของเขาปืนแค่นัดเดียวก็จบชีวิตซูเย่ได้อย่างง่ายดาย แต่เขากลับตายเอง เป็นไปได้ยังไง เรื่องนี้มันเป็นไปได้ยังไง เสียงหอบหายใจหนักหน่วงแสดงถึงความโกรธเกรี้ยวของฮาเกอร์ อีกด้านรองผู้บัญชาการก้มหน้าหม่นหมองไม่กล้าพูดอะไรแม้แต่คำเดียว ระยำ ฮาเกอร์สบถด้วยสีหน้าอึมครึมถึงขีดสุด ขั้น8หลอม5เป็นพลังรบสูงสุดที่เขาเรียกใช้ได้แม้ใต้บัญชาการจะมีขั้น9อยู่แต่แพทยสมาคมโลกจัดที่ยุโรปในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นกลางและปลอดภัยที่สุดในโลก ที่แห่งนั้นมีเงินของประเทศและเศรษฐีมากมายอยู่ เพราะอย่างนั้นจึงปล่อยให้ยอดฝีมือขั้น9ลงมือสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้เด็ดขาด ทว่ามือปืนพลังรบสูงสุดที่เขาใช้ได้ในตอนนี้ยังฆ่าซูเย่ไม่ได้ซ้ำกลับโดนซูเย่ฆ่าแทนอีก ในสถานการณ์แบบนี้ ยังจะมีวิธีอะไรที่เอาชีวิตซูเย่ได้อีก มดตัวนี้กลับผงาดขึ้นอย่างนั้นหรือแค้นนี้จะต้องชำระให้ได้ ฮาเกอร์ระงับความโกรธในใจสูดหายใจเข้าลึกปริปากออกคำสั่งจับตาดูซูเย่ไว้ฉันต้องการทราบทุกอิริยาบถของเขา ครับ รองผู้บัญชาการพยักหน้ารับคำสั่งทันที แล้วก็ ฮาเกอร์เอ่ยขึ้นอย่างเย็นชาดำเนินแผน2ฉันจะทำให้ซูเย่เข้าร่วมการประชุมไม่ได้และต้องทำให้แพทย์แผนจีนขายหน้าต่อคนทั้งโลกด้วย รับทราบครับ คืนนั้นผ่านไปโดยไม่มีอะไร วันรุ่งขึ้นเสียงเคาะประตูปลุกซูเย่ให้ตื่นจากการบำเพ็ญ เปิดประตูไปก็เจอกับคนยืนอยู่หน้าประตูเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของแพทยสมาคมโลก สวัสดีครับ เมื่อเห็นซูเย่เจ้าหน้าที่พยักหน้าตามมารยาทพร้อมกล่าว พรุ่งนี้คือวันเปิดงานการประชุมแพทยสมาคมโลกแล้ววันนี้มีประชุมนานาทัศน์ก่อนการเปิดประชุมอย่างเป็นทางการครับ ผู้เชี่ยวชาญการแพทย์จากทุกประเทศทั่วโลกไปกันหมด ตอนนี้เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงก่อนงานประชุมนานาทัศน์เริ่ม ต้องขอให้คุณรีบเตรียมตัวไปเข้าร่วมการประชุมนานาทัศน์ครับ ได้ ซูเย่พยักหน้าตกลง สถานที่จัดงานประชุมของแพทยสมาคมโลกอยู่ตรงศูนย์ประชุมนานาชาติในเมืองเจนีวา ลานกว้างสันติภาพที่ห่างจากโรงแรมไม่ไกล หลังจากล้างหน้าล้างตา ซูเย่รีบมุ่งหน้าไปที่ลานกว้างสันติภาพ ที่นั่นเป็นลานที่กว้างขนาดใหญ่นอกจากสนามหญ้าเป็นระเบียบมากมายที่ปลูกเอาไว้หน้าสิ่งปลูกสร้างคล้ายทำเนียบขาวของสหรัฐมีธงชาติจาก 226 ประเทศทั่วโลกปักอยู่ตรงหน้าประตู เวลานั้นภายในศูนย์ประชุมนานาชาติอันสูงส่งศักดิ์สิทธิ์มีผู้คนอยู่กันอย่างคับคั่ง พอเดินเข้าไปในห้องโถงศูนย์ประชุม ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์ชื่อดังจากนานาประเทศเข้ามานั่งที่กันหมดต่างคนต่างถกกันอยู่ ทันทีที่ซูเย่เข้ามา พรึบ สายตาทุกคนในห้องโถงศูนย์ประชุมก็ทอดมองมาทั้งหมด พวกเขาพินิจพิเคราะห์ซูเย่ตั้งแต่หัวจรดเท้า พวกเขารู้กันหมดว่านี่คือแพทย์แผนจีนที่มาจากประเทศจีน ถึงจะยังหนุ่มยังแน่นแต่ก็เป็นหนึ่งใน11แพทย์แผนจีนที่เก่งกาจที่สุดของประเทศจีน เป็นครั้งแรกที่มีใบหน้าของคนจีนโผล่มาในการประชุมแพทยสมาคมโลกแพทย์แผนจีนจากประเทศจีนถูกเชื้อเชิญมาร่วมการประชุมแพทยสมาคมโลกได้กระทั่งได้สิทธิ์ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์อีกด้วย มีสิทธิ์อะไร สายตาที่ทุกคนมองซูเย่เต็มไปด้วยความพินิจ ซูเย่ไม่สนเขาหาที่นั่งที่ยังว่างอยู่นั่งลง สายตาคนส่วนใหญ่และจากซูเย่เพียงแต่ชำเลืองเป็นครั้งคราวขณะซุบซิบกันเองแต่ซูเย่สัมผัสสายตาสามคู่ที่ประสงค์ร้ายมาจากสามทิศทางที่แตกต่าง คนแรกฝั่งซ้าย ซูเย่หันไปมองเขาคือชายหนวดเฟิ้มวัยกลางคนในชุดคลุมยาวสีทองสวมหมวกสีฟ้าสลับทองมือถือไม้เท้า ประเทศอียิปต์เหรอ ซูเย่เลิกคิ้วสบตากับคนผู้นั้นก่อนจะหันไปทางขวาอย่างราบเรียบ ผู้ที่ปรากฏสู่สายตา คือชายวัยกลางคนนุ่งซิ่น ประเทศอินเดีย ซูเย่มองการแต่งกายของประเทศอินเดียออกได้ทันที และสบตากับอีกฝ่ายเช่นกันก่อนที่ซูเย่จะหันไปมองด้านหลัง ผู้ที่ปรากฏสู่สายตาซูเย่คือชายวัยกลางคนเปลือยท่อนบนพันผ้าแดงที่คอดูแต่งตัวธรรมดาเรียบง่ายแต่ทั้งเนื้อทั้งตัวมีกลิ่นไอชนะเผ่าแผ่ซ่านอยู่หนาแน่น เผ่ามายา ซูเย่ดึงสายตากลับมามุมปากยกยิ้ม ที่แท้แพทย์แผนโบราณที่เข้าร่วมการประชุมของแพทยสมาคมโลกไม่ได้มีแต่แพทย์แผนจีนที่ตัวเองเป็นตัวแทนยังมีคนจากแพทย์แผนโบราณอีก3สายถูกเชิญมาด้วย จากสายตาทั้ง3คนนี้เขายังมองเห็นความเป็นปรปักษ์อย่างชัดเจน น่าสนใจ ผู้ที่มาในวันนี้ไม่ได้หวังดี เวลานั้น เงียบการประชุมนานาทัศน์กำลังจะเริ่มแล้ว เสียงเข้มงวดเสียงหนึ่งดังขึ้นฉับพลัน เวลานั้นบนแท่นประชุมที่ไม่สูงมากผู้เฒ่าในชุดสูทท่าทางเคร่งขรึมเดินขึ้นเวที สวัสดีครับทุกท่านผมคือประธานแพทยสมาคมโลก โคเบิลขึ้นยืนบนเวทีมองทุกคนในที่นี้ด้วยรอยยิ้มพร้อมกล่าวขอบคุณทุกท่านที่ตอบรับคำเชิญจากแพทยสมาคมโลกเพื่อเข้าร่วมการประชุมทางการแพทย์ระดับโลกในครั้งนี้ เชื่อว่าทุกท่านคงรู้สึกแล้วว่าการประชุมของแพทยสมาคมโลกในครั้งนี้แตกต่างจากเมื่อก่อน เพราะพวกเราได้เชิญตัวแทนจากแพทย์แผนโบราณซึ่งมีประวัติยาวนานที่สุดของโลกนี้มา4ท่านนับเป็นครั้งแรกของการประชุมแพทยสมาคมโลกของเรา พูดมาถึงตรงนี้ โคเบิลเว้นจังหวะนิดหน่อยกำลังคิดจะพูดต่อก็โดนคนหนึ่งดึงดูดความสนใจไป เขาคือผู้เฒ่าผมขาวหน้าตาหยิ่งผยองซึ่งนั่งอยู่ตรงกลางของแถวแรกสามารถมองเห็นแท่นโพเดียมได้อย่างชัดเจน เวลานั้น ผู้เฒ่าผมขาวผู้นี้ยกมือขวา โดดเด่นอยู่ท่ามกลางฝูงชนสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขา ทั้งหมด ศาสตราจารย์เดวิด โคเบิลรินขมวดคิ้วเอ่ยขึ้นอย่างสงสัยคุณมีอะไรจะพูดเหรอครับ เขาก็คือศาสตราจารย์เดวิดจากสหรัฐเหรอ ใช่แล้วเขาคือผู้เชี่ยวชาญแผนกหัวใจชื่อดังระดับโลกเป็นคนที่เก่งมาก ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์แผ่วเบาจากคนทั้งงาน ศาสตราจารย์เดวิดลุกขึ้นรับไมค์ที่เจ้าหน้าที่ยื่นมา ขอโทษอย่างมากที่รบกวนทุกท่าน เดวิดกล่าวกับโคเบิลบนเวทีและทุกคนในที่นี้ก่อนจะพูดตรงเข้าประเด็นอย่างจองหองถึงแม้การพูดแบบนี้ในพื้นที่อันทรงเกียรติจะไม่ค่อยเหมาะสม แต่ฉันคิดว่าจำเป็นต้องพูดฉันคิดว่าชายหนุ่มจากประเทศจีนที่เป็นตัวแทนแพทย์แผนจีนไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการประชุมแพทยสมาคมโลกและไม่มีสิทธิ์ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 814 วิชาตรวจชีพจรที่น่าตะลึงของตะวันออก ชายหนุ่มแพทย์แผนจีนคนนั้นไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการประชุมแพทยสมาคมโลกและไม่มีสิทธิ์ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์อย่างนั้นหรือ บึ้ม บรรยากาศเดือดพล่านคนมากมายตาโตอ้าปากค้างและส่งเสียงดังเซ็งแซ่ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นฉับพลันสายตาคนส่วนใหญ่ในที่นี้เบนมาหาซูเย่ พวกเขาล้วนเป็นบุคลากรทางการแพทย์แผนปัจจุบันและแคลงใจในสิทธิการเข้าร่วมประชุมของซูเย่มากเช่นกัน เห็นด้วยเด็กหนุ่มวัยเยาว์เช่นนี้มีสิทธิ์อะไรถึงมาเข้าร่วมกับพวกเรา แม้แพทย์แผนจีนจะถูกขนานนามเป็นหนึ่งในสี่แพทย์แผนโบราณแต่พวกเขาสร้างคุณประโยชน์อะไรให้วงการแพทย์บ้างเหรอขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ฉันคิดว่าให้ความสำคัญพวกเขามากเกินไปหน่อยนะ ฉันคิดว่าศาสตราจารย์เดวิดพูดถูกเด็กที่ชื่อซูเย่ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการประชุมแพทยสมาคมโลกจริงๆรอบด้านห้องประชุม มีอุปกรณ์กล้องตั้งไว้เรียบร้อยแล้วบรรดานักข่าวที่ทำการถ่ายทำตื่นเต้นดีใจกันหมด คิดไม่ถึงว่าแค่การประชุมเล็กๆก่อนการประชุมจริงจะมีข่าวใหญ่ระดับนี้ได้ ผู้เชี่ยวชาญแผนกหัวใจกับแพทย์แผนจีนผู้ลึกลับปะทะกันแล้ว ทั้งหมดรัวชัตเตอร์ใส่ซูเย่และเดวิด ศาสตราจารย์เดวิดทำไมถึงพูดแบบนี้ครับ บนเวทีโคเบิลถามโดยไม่ขมวดคิ้วกระอักกระอ่วนแม้แต่น้อย เพราะแพทย์แผนจีนที่ว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียม ศาสตราจารย์เดวิดกล่าว ผู้คนทั้งหมดฮือฮากันอีกครั้ง แต่เดิมว่าตะลึงและตื่นเต้นกับข้อกังขาที่ศาสตราจารย์เดวิดกล่าวมาอยู่แล้วคิดไม่ถึงเลยว่าศาสตราจารย์เดวิดจะพูดต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ซ้ำยังเป็นสถานที่ที่เป็นทางการด้วยว่าแพทย์แผนจีนเป็นวิทยาศาสตร์เทียม แบบนี้เป็นการดูถูกแพทย์แผนจีนอย่างชัดเจน นี่มันหาเรื่องกันชัดๆซูเย่ขมวดคิ้วทันที ส่วนแพทย์แผนโบราณอีก3คนที่เหลือทำท่ารอดูเรื่องสนุก โคเบิลเอ่ยด้วยท่าทีขึงขังแหล่งกำเนิดของแพทย์แผนโบราณนั้นฝืนวิทยาศาสตร์ไปบ้างจริงๆแต่ในเมื่อแพทย์แผนจีนสามารถสืบทอดมาถึงทุกวันนี้แน่นอนว่าต้องมีข้อดีอยู่บ้าง พูดมาถึงนี่ โคเบิลก็หันมองซูเย่ก่อนจะเอ่ยถามคิดว่ายังไงครับคุณซู ซูเย่ลุกขึ้น คลี่ยิ้มมุมปาก จากนั้นเขาก็หันไปมองศาสตราจารย์เดวิดพลางถามผมค่อนข้างแปลกใจว่าทำไมศาสตราจารย์เดวิดถึงมั่นใจนักหนาว่าแพทย์แผนจีนเป็นวิทยาศาสตร์เทียม ยังต้องให้พูดอีกเหรอ ศาสตราจารย์เดวิดตอบเพราะการตรวจโรคของคนไข้ผ่านการจับชีพจรเป็นเรื่องที่ไม่ถูกหลักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วการแพทย์ที่แท้จริงไม่มีทางตรวจโรคของคนไข้ผ่านการจับชีพจรหรอก เมื่อเขาพูดเช่นนี้ทุกคนพยักหน้า เห็นได้ชัดว่าทุกคนสนับสนุนทฤษฎีนี้ คุณมีโรคอะไรไหม ซูเย่ถาม ผู้เข้าร่วมต่างพากันผงะไป แน่นอน สายตาศาสตราจารย์เขาพยักหน้ายอมรับโดยไม่ปิดบังก่อนจะถากถางด้วยหน้าตาเยาะเย้ยทำไม หรือคุณคิดจะทดลองวิธีตรวจโรคแบบวิทยาศาสตร์เทียมของประเทศจีนเหรอ แน่นอนว่าถ้าคุณต้องการฉันจะให้โอกาสคุณ ถ้าคุณตรวจได้ว่าฉันป่วยเป็นโรคอะไรผ่านการจับชีพจรให้ถือเสียว่าเมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดอะไร แต่ถ้าคุณดูไม่ออกขอให้คุณยอมรับต่อหน้าสื่อทุกสำนักทั่วโลกด้วยว่าแพทย์แผนจีนเป็นวิทยาศาสตร์เทียม และถอนตัวจากการประชุมแพทยสมาคมโลกซะ คุณกล้าไหมล่ะ เดวิดหัวเราะเย็นๆ การจับชีพจรตรวจโรคเป็นเพียงขั้นพื้นฐานของแพทย์แผนจีนของเราเท่านั้น ซูเย่ยิ้มบางๆพร้อมกล่าวในเมื่อคุณต้องการทดลองด้วยตัวเองผมย่อมยินดีให้คุณได้รู้เห็นเพิ่มเติม หา อึ้งกันไปทั้งหมด ไม่มีใครคิดถึงเลยว่า แพทย์หนุ่มจากประเทศจีนผู้นี้จะตกลงจริงๆจะแสดงวิชาจับชีพจรตรวจโรคตรงนี้เลยเหรอ เขาอดทนอดกลั้นไม่ได้เลยทุกคนล้วนดูออกกันหมดว่าศาสตราจารย์เดวิดพุ่งเป้ามาที่แพทย์แผนจีน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขากลับประหลาดใจมากว่าแพทย์แผนจีนมหัศจรรย์ขนาดนั้นเชียวตรวจโรคผ่านการจับชีพจรได้เลยเหรอ ศาสตราจารย์เดวิดรีบหันมองโคเบิล โคเบิลเงียบไปครู่หนึ่งพอนึกถึงภูมิหลังของศาสตราจารย์เดวิดก็หัวเราะเจือนๆก่อนจะเอ่ยขึ้น ได้ถ้าอย่างนั้นขอเชิญทั้งสองท่านขึ้นมาบนเวที ซูเย่ก้าวขึ้นเวทีไปกับเดวิดท่ามกลางสายตาทุกคน พอดีเลยก่อนหน้านี้ฉันเพิ่งไปตรวจร่างกายมานี่คือผลตรวจที่ฉันเพิ่งได้มาจนบัดนี้ยังไม่มีคนอื่นเคยเห็นตอนนี้ฉันขอมอบให้คุณเพื่อทำการเทียบพิสูจน์ในขั้นตอนสุดท้าย เดวิดยื่นซองเอกสารซองหนึ่งให้โคเบิล ทุกคนในที่นี้ชะงักกันหมด แค่เข้าร่วมการประชุมทำไมต้องเอาผลตรวจมาด้วย ซูเยกยิ้มมุมปากเตรียมการมาจริงๆได้ โคเบิลรับซองเอกสารมาก่อนจะเอ่ยขึ้นตอนนี้ผมจะยังไม่เปิดดูรอให้คุณซูแสดงฝีมือเรียบร้อยแล้วค่อยเปิดทีเดียวเทียบให้เห็นต่อหน้ากันไปเลย ขณะที่พูด ซูเย่กับเดวิดเดินมาอยู่ด้วยกันแล้วและยืนประจันหน้ากัน ได้ข่าวว่าแพทย์แผนจีนที่ประเทศจีนอย่างพวกคุณต้องใช้โต๊ะเวลาตรวจโรค เดวิดหัวเราะเยาะ แพทย์แผนตะวันตกไม่ต้องใช้เวลาตรวจโรคเหรอครับ ซูเย่หันไปมองผู้เชี่ยวชาญการแพทย์ทุกคนในที่นี้ด้วยในตาใสซื่อ เป็นการย้อนถาม ที่เล่นเอาทุกคนในที่นี้มึนงงกันหมด เดวิดก็มึนงงเช่นกัน แพทย์แผนตะวันตกไม่ต้องใช้เหรอ ไม่สิ แพทย์แผนตะวันตกไม่เพียงแต่ต้องใช้โต๊ะเท่านั้นซ้ำยังต้องใช้สารพัดเครื่องมืออีกด้วย เริ่มกันเลยครับ ซูเย่ยื่นมือ หืม เดวิดผงะก่อนจะยิ้มเย็นและยื่นมือออกไป ซูเย่ลงมือจับชีพจร ทั้งสถานที่เงียบลงในบัดดลล้วนพากันชะโงกดูซูเย่บนเวที ทันทีที่ลงมือภาพชีพจรก็แสดงให้เห็นในหัวของซูเย่ และรู้จักสภาพร่างกายของศาสตราจารย์เดวิดได้อย่างถ่องแท้ 10 วินาทีต่อมาซูเย่คลายมือ อีกด้าน โคเบิลมองซูเย่ด้วยหน้าตาใคร่รู้แต่ละคนในห้องประชุมซึ่งมาจากทุกมุมโลกก็ผงะเช่นเดียวกัน จบแล้วเหรอ แพทย์แผนจีนไหวไหมเนี่ย ขอกระดาษกับปากกาครับผมจะเขียนเวชระเบียนให้ศาสตราจารย์เดวิด ซูเย่ยื่นมือขอกับโคเบิล เจ้าหน้าที่รีบนำกระดาษและปากกามาให้ ซูเย่จงใจเขียนอาการทุกอย่างที่รู้จากการจับชีพจรเป็นภาษาจีนอย่างรวดเร็วแล้วจึงยื่นให้โคเบิลพร้อมเอ่ยยิ้มยิ้มถ้าอ่านไม่รู้เรื่องเชิญล่ามมาได้นะครับ ได้ยินดังนั้น โคเบิลรีบเรียกล่ามเข้ามา จากนั้นเขาเปิดเอกสารผลตรวจร่างกายของศาสตราจารย์เดวิดต่อหน้าทุกคนและขอให้ล่ามแปลเวชระเบียนของซูเย่พร้อมชูผลตรวจร่างกายของศาสตราจารย์เดวิดให้กล้องดูให้ทุกคนได้เห็นผ่านจอใหญ่ เมื่อเห็นผลตรวจร่างกายแล้วค่อยฟังคำแปล ทุกคนทำการเปรียบเทียบอย่างรวดเร็ว ผลปรากฏว่า เหมือนกันเปียบ ศัพท์อาการโรคตามแพทย์แผนตะวันตกที่ซูเย่เขียนเหมือนกับข้อความในผลตรวจร่างกายของศาสตราจารย์เดวิดเปียบรวมถึงผลตรวจสุดท้ายก็เหมือนกันด้วยโรคเบาหวาน เป็นไปไม่ได้ ศาสตราจารย์เดวิดลุกพรึบจ้องซูเย่อย่างน่าเหลือเชื่อและส่ายหัวไม่หยุด ฟึบ ทุกคนในห้องประชุมล้วนตะลึงกับผลลัพธ์นี้ นี่เขาตรวจได้จริงๆใช้เวลาแค่10 วินาทีเองเหรอ เป็นไปได้ยังไง เขาทำได้ยังไง เขาตรวจศาสตราจารย์เดวิดแค่ครู่เดียวเท่านั้นทำไมถึงรู้อาการเยอะขนาดนี้แล้วตรวจจนรู้ได้ยังไงว่าศาสตราจารย์เดวิดมีโรคเบาหวาน โรคแบบนี้ต้องตรวจเลือดถึงรู้ไม่ใช่เหรอ น่าทึ่ง น่าทึ่งอย่างแท้จริง ศาสตราจารย์และผู้เชี่ยวชาญในวงการแพทย์จากนานาประเทศล้วนสะท้านกับนาทีนี้ ภาพที่ปรากฏสู่สายตาเกินกว่าสิ่งที่พวกเขาเคยรับรู้มา นี่มันเรื่องอะไรกัน เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง แค่การเต้นของชีพจรก็วินิจฉัยโรคได้แล้วเหรอ ลึกลับเกินไปไหม ในฐานะผู้เชี่ยวชาญการแพทย์ชื่อดังจากนานาประเทศที่แค่ได้ยินวิธีการของแพทย์แผนจีนก็เชื่อมั่นแล้วว่าแพทย์แผนจีนคือวิทยาศาสตร์เทียมเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ซะที่ไหน ยังกับฝันไป รอบด้านห้องประชุมเหล่านักข่าวที่เฝ้าดูอยู่ในที่นี้รีบเร่งเก็บภาพทันที เด็กหนุ่มแพทย์แผนจีนโต้กลับได้จริงๆพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของแพทย์แผนจีนให้เห็นสดๆนี่คือฉากที่ชวนตะลึงที่สุดของการประชุมนานาทัศน์แน่นอน หากภาพนี้ได้เผยแพร่ออกไปย่อมเป็นที่สนใจของคนมากมายนับไม่ถ้วน55เดิมคิดว่าการประชุมนานาทัศน์นี้เป็นเพียงกำหนดการที่ต้องปฏิบัติไม่มีสาระใดๆคิดไม่ถึงว่าจะคุ้มค่ามาณสถานที่แห่งนั้น ในขณะที่ทุกคนยังอึ้งกันอยู่ ฉันยังไม่ค่อยอยากเชื่อนะขอลองด้วยหน่อย ทันใดนั้นศาสตราจารย์อีกท่านยืนขึ้น ผู้มีชื่อเสียงอีกคนในวงการแพทย์ซึ่งนั่งอยู่แถวหน้าสุด เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินขึ้นเวทีไปเลย มือถือฉันมีผลตรวจร่างกายของฉันเก็บไว้อยู่เขาเขียนเสร็จเมื่อไหร่ฉันจะเอาผลตรวจร่างกายปีนี้ของฉันออกมาทำการเทียบ ขณะที่พูด เขาเดินไปอยู่ข้างกายซูเย่ยื่นมือให้ซูเย่ ซูเย่ลงมือจับชีพจร10 วินาทีเช่นเดิมเขาจับชีพจรเสร็จแล้วเขียนสรุปโดยด่วนยื่นให้โคเบิร์น ผู้มีชื่อเสียงวงการแพทย์ที่เพิ่งตรวจชีพจรเสร็จรีบเปิดผลตรวจร่างกายที่เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้เช่นกันเขาชูผลตรวจใส่กล้องฉายบนหน้าจอใหญ่ในห้องประชุม ล่ามเปิดปากพูด เมื่อเทียบกันแล้วก็ยังเหมือนกัน โอ้ my god พระเจ้า ทุกคนแตกตื่นอีกครั้ง ต่างคนต่างใช้ภาษาบ้านเกิดตัวเองอุทานด้วยความตกใจ แม่นยำเกินไปแล้ว ทำไมถึงแม่นยำได้ขนาดนี้ เมื่อกี้ฉันนึกว่าเขาแค่ดวงดีหรืออาจเคยเห็นผลตรวจร่างกายของศาสตราจารย์เดวิดมาก่อนคิดไม่ถึงว่าหนนี้ก็วินิจฉัยได้ถูกต้องแม่นยำเช่นกัน ไม่ใช้เครื่องมืออะไรเลยแค่ตรวจโรคผ่านชีพจรอย่างเดียวนี่ทำได้ยังไงกัน แม้จะอึ้ง แต่ก็มีคนมากมายที่กระตือรือร้นลุกขึ้นมาพากันยกมืออยากลองบ้าง โคเบิลในฐานะประธานแพทยสมาคมโลกไม่ทันแม้แต่จะมีปฏิกิริยาใดๆซูเย่ก็พยักหน้าตกลงส่งสัญญาณให้ทุกคนที่อยากลองขึ้นมาบนเวที จากนั้นเขาจับชีพจรทีละคน คนแล้วคนเล่าจับชีพจรวินิจฉัยไม่หยุดหย่อน เมื่อเห็นว่าคนมากขึ้นเรื่อยๆซูเย่จึงลงมือจับชีพจรให้คนสองคนด้วยมือสองมือพร้อมกันหลังจากตรวจชีพจรเสร็จก็เขียนเวชระเบียนไปพร้อมๆกัน ภาพนี้ เล่นเอาบรรดาหัวกะทิของวงการแพทย์จากนานาประเทศที่ขึ้นมาลองฝีมือบนเวทีตกใจกันหมด สองมือก็ได้เหรอ จะมหัศจรรย์เกินไปแล้ว นอกจากเวชระเบียนจะแม่นยำแล้วยังรวดเร็วมากด้วยที่สำคัญคือไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่ประโยคเดียว เขาก็วินิจฉัยอาการได้อย่างถี่ถ้วนในเวลาอันสั้น ตะวันออกผู้ลึกลับลึกลับจริงๆเสียงอุทานดังออกมาไม่หยุดหย่อน สีหน้าของศาสตราจารย์เดวิดย่ำแย่ลงเรื่อยๆในห้องโถง คนสามพวกจากแพทย์แผนอียิปต์โบราณแพทย์แผนอินเดียโบราณและแพทย์แผนมายาโบราณต่างมองทุกอย่างเบื้องหน้าด้วยท่าทีนิ่งเฉยสายตายังเปี่ยมด้วยความดูแคลน